สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สอง มกราคม กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล มาจับตาสภาพอากาศกันก่อนค่ะ อิทธิพลจากมวลอากาศเย็นทำให้อุณหภูมิทั่วไต้หวันในวันนี้ และวันพรุ่งนี้ลดลง โดยภาคเหนืออีหลานและมาจู่ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางภาคใต้และตะวันออก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ทั่วประเทศมีฝนตกเป็นระยะระยะ ที่ยอดเขาอวี้ซานก็ถูกปกคลุมด้วยหิมะอีกครั้ง ในช่วงเช้าวันนี้ยอดเขาอวี้ซานอุณหภูมิต่ำสุดที่ ศูนย์จุดสาม องศาเซลเซียส สถานีอุตุนิยมวิทยาอวี้ซานรายงานว่ามีปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง โดยในช่วงสองวันนี้ภูเขาสูงกว่า สามพันห้าร้อย เมตร ในภาคกลางและภาคเหนือ มีโอกาสหิมะตก ขณะที่มวลอากาศเย็นระลอกใหม่ในวันจันทร์ ซึ่งมีความแรงใกล้เคียงกับมวลอากาศเย็นจากจีน จะทำให้อุณหภูมิลดลง คาดว่าจะส่งผลกระทบจนถึงวันศุกร์หน้า โดยภาคเหนืออาจเหลือเพียง สิบ องศาเซลเซียสเท่านั้น ประชาชนจึงต้องเตรียมตัวรับมือให้ดี นักแสดงควงกระบองไฟชาวไต้หวันหายตัวหลังเดินทางไปทำการแสดงในประเทศไทยเมื่อช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมา พ่อเผยได้รับโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากลูกชาย โดยมีการเรียกร้องเงิน สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อแลกกับการปล่อยตัว จากการตรวจสอบตำแหน่งโทรศัพท์พบอยู่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา คาดอาจถูกส่งตัวไปยังฐานปฏิบัติการของมิจฉาชีพ
ลีลาการแสดงโชว์ควงกระบองไฟและการแสดงพ่นไฟนี้ทำให้ผู้ชมไม่อาจละสายตาได้เลย นักแสดงท่านนี้มีชื่อในวงการว่าเฉากุ้ย สัปดาห์ที่แล้วเขาเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทย ภายหลังเขาโทรหาญาติเพื่อขอความช่วยเหลือก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
他的口气就是说啊，爸，出大事啊！啊，我被逮了啊，我被绑架了，然后需要三万块。那我就问他说你在哪里？他说我不能讲。
อย่างไรก็ตามญาติได้รับโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือและเรียกค่าไถ่เป็นเงิน สามหมื่น เหรียญสหรัฐ ขณะที่สัญญาณ GPS ชี้พิกัดของเฉากุ้ยอยู่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา จึงอดสงสัยไม่ได้ว่าเฉากุ้ยอาจถูกลักพาตัวไปยังฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพื่อนสนิทของเฉากุ้ยเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เฉากุ้ยพบประกาศรับสมัครงานใน Facebook ก่อนจะตัดสินใจสมัครเข้าทำงานและเดินทางไปยังประเทศไทยในช่วงวันคริสต์มาสจนกระทั่งหายตัวไปในเวลาต่อมา
他到底是不是被骗招的这一个部分，我们还有待商榷。哦，目前的话，呃，确实是有收到，就是说他必须要有赔付才能够出来。
อุบายหลอกลวงไปทำงานยังต่างประเทศยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดองค์กรต่อต้านการหลอกลวงทั่วโลกกาโซเผยว่าแก๊งต้มตุ๋นใช้อุบายหลอกไปทำงานยังประเทศไทยเพื่อให้เหยื่อตายใจ ขณะที่กรมสอบสวนคดีอาญาไต้หวันเตือนประชาชนว่าหากจะเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
คุณผู้ชมคะ สายการบินไชน่าแอร์ไลน์เริ่มใช้ชุดพนักงานแบบใหม่ เป็นกางเกงที่ สาม สนามบิน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม เพื่อให้พนักงานมีทางเลือกในการแต่งกายที่ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งนอกจากจะสอดคล้องกับแนวโน้มอุตสาหกรรมการบินระหว่างประเทศแล้ว ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือหญิงอีกด้วย
หลังเดินทางมาถึงท่าอากาศยานเฉียวกัง พนักงานต้อนรับสายการบิน ไชน่าแอร์ไลน์ ต่างทยอยลงจากรถ ถือกระเป๋าสัมภาระส่วนตัว พร้อมมุ่งหน้าไปยังเขตหวงห้ามของท่าอากาศยาน พนักงานต้อนรับหญิงส่วนใหญ่สวมเครื่องแบบกระโปรง ขณะที่อีกทีมมีพนักงานต้อนรับหญิงจำนวนไม่น้อยที่สวมใส่กางเกง
比较寒冷的地方，保暖性也比较提升，然后在工作上面也比较利落，活动度也有很大的提升，安全感也提高很多。
ด้าน China Airlines เปิดเผยว่าเครื่องแบบกางเกงของพนักงานหญิงเริ่มใช้งานในวันที่ หนึ่ง มกราคม โดยพนักงานที่ประจำท่าอากาศยานซงซาน เถาหยวน และเกาสง สามารถเลือกใส่เครื่องแบบกระโปรงหรือกางเกงได้ตามความต้องการ
让同仁自己选择，呃，他们会依照他们的需求，他们在三套的制服里面，他们可以选择有一套裤装，或者是有两套裤装。
เมื่อสวมใส่แล้วพนักงานต้อนรับต่างรู้สึกว่าเนื้อผ้าให้ความอบอุ่นและรู้สึกสบาย นอกจากนี้ในอิริยาบถที่ต้องนั่งยองหรือก้มตัวก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นด้วย ที่ผ่านมามีเพียงสายการบินไทเกอร์แอร์ที่มีเครื่องแบบกางเกงเท่านั้น หลายสายการบินในยุโรปและอเมริกา รวมไปถึงสายการบินของประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จำนวนไม่น้อย ต่างเปิดโอกาสให้พนักงานสามารถเลือกสวมเครื่องแบบกางเกงได้ ขณะที่ผู้โดยสารก็เห็นด้วยกับเครื่องแบบในลักษณะดังกล่าว เนื่องจากมองว่าสามารถทำงานได้คล่องตัวมากขึ้น และให้บริการผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นด้วย
แม้จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้ว แต่จีนยังคงส่งเรือรบและเครื่องบินทหารเคลื่อนไหวในช่องแคบไต้หวันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้กล่าวสุนทรพจน์เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ โดยเน้นย้ำความสัมพันธ์ชั้นครอบครัวระหว่างสองฝ่าย แม้เนื้อความจะไม่แตกต่างจากปีที่ผ่านๆมา แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าต้องระวังการกดดันทางด้านทหารและการทูตจากจีน
ในช่วงวันสุดท้ายก่อนก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ พบเรือของหน่วยยามฝั่งจีนรุกล้ำเขตควบคุมน่านน้ำใกล้กับหมู่เกาะจิงเหมิน หลังเกิดเหตุเรือสปีดโบ๊ทจีนคว่ำในเขตน่านน้ำจิงเหมินเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว หน่วยยามฝั่งจีนได้ประกาศในเวลาต่อมาว่าจะลาดตระเวนในเขตน่านน้ำนอกชายฝั่งจิงเหมินอย่างสม่ำเสมอ โดยจนถึงตอนนี้จีนได้รุกล้ำน่านน้ำนอกชายฝั่งจิงเหมินแล้วถึง ห้าสิบสอง ครั้งเมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมไต้หวันเปิดเผยว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาพบเครื่องบินรบจีน สอง ลำ โดยในจำนวนนี้ หนึ่ง ลำรุกล้ำเส้นกึ่งกลางระหว่างช่องแคบไต้หวัน และยังมีรายงานพบเรือรบจีนอีก เจ็ด ลำ เคลื่อนไหวในบริเวณโดยรอบไต้หวันอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนยังได้กล่าวคำอวยพรปีใหม่ที่มีเนื้อหาพาดพิงถึงไต้หวันซึ่งผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
着改革开放的时代大潮阔步前。两岸同胞一家亲，谁也无法隔断我们的血脉亲情，谁也不能阻挡祖国统一的历史大势。
新年的这个演说里面，我觉得承袭过去大概的这个呃用字呃遣词，中国大陆的对台政策大概基本原则是不会变，啊，反独第一优先，促统，然后还有反对外在势力的干预。
นักวิชาการวิเคราะห์ว่าแม้น้ำเสียงท่าทีและเนื้อหาคำพูดของสีจิ้นผิงที่กล่าวพาดพิงถึงไต้หวัน
二零二四年，我们一起走过春夏秋冬，一道经历风。
จะไม่แตกต่างจากคำอวยพรในปีที่ผ่านๆมามากนัก แต่ในปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไต้หวันอาจต้องระวังการคุกคามจากจีนตลอดจนปฏิบัติการทางการทูตและทางทหารของจีนมากยิ่งขึ้น
海军、空军喜庆七十五岁生日。二零二四年。
คุณผู้ชมคะ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เมืองนิวออร์ลีนส์ สหรัฐอเมริกา เกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้น เมื่อชายวัย สี่สิบสอง ปีจากรัฐเท็กซัส ขับรถพุ่งใส่ฝูงชน จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า ราย บาดเจ็บ สามสิบห้า ราย ก่อนถูกวิสามัญ โดยตำรวจมีการตรวจพบธงไอซิสบนรถของผู้ก่อเหตุ เพียง สาม ชั่วโมงหลังเข้าสู่ปีใหม่ที่เมืองนิวออร์ลีนก็เกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้น เมื่อมีคนร้ายขับรถพุ่งเข้าใส่ฝูงชน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสหลายราย รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจอร์เจีย โดยตำรวจพบธงไอซิสบนรถของผู้ต้องสงสัย ซึ่งเป็นชายชาวอเมริกันวัย สี่สิบสอง ปีจากรัฐเท็กซัส หลังขับรถพุ่งใส่ฝูงชน ก็กระโดดลงจากรถพร้อมอาวุธ จากนั้นเปิดฉากยิงใส่ตำรวจจนถูกวิสามัญในที่สุด ขณะนี้ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพการเล่นสกีที่เลบานอน และพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ